คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ เริ่มจัดตั้งและทำการเปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อจัดการศึกษาด้านการบริหารจัดการแก่คนในท้องถิ่น ยี่สิบห้า ปี จากวันนั้นสู่วันนี้ คณะวิทยาการจัดการยังคงมุ่งมั่นที่จะผลิตและพัฒนาบัณฑิตทั้งในสาขาวิชาการบริหารธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ การบัญชี และนิเทศศาสตร์ ให้ก้าวไปสู่ความเป็นนักวิชาชีพที่มีคุณภาพ สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานและสังคมได้อย่างแท้จริง คณะวิทยาการจัดการ จึงได้ดำเนินงานตามมาตรฐานการประกันคุณภาพการศึกษา ระดับอุดมศึกษา ทั้งสมส กพร สกอ และ ยู อาร์ ยู เพื่อให้เกิดคุณภาพองค์รวม สมกับปรัชญาของคณะที่ว่า เป็นผู้นำด้านการจัดการ มีมาตรฐานการศึกษา มุ่งพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สำหรับวิสัยทัศน์ในการพัฒนา ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ มุ่งพัฒนาทางด้านการบริหารจัดการ รวมทั้งด้านสังคมศาสตร์ โดยการวิจัยควบคู่การเรียนการสอน เพื่อใช้องค์ความรู้ในการพัฒนาอย่างกลมกลืนกับท้องถิ่น เพื่อตอบสนองต่อปรัชญาวิสัยทัศน์ของคณะ และเพื่อการเพาะบ่มเมล็ดพันธุ์ทางปัญญาสู่สังคม เราจึงต้องดำเนินการตามพันธกิจหลักที่สำคัญคือ สอน วิจัย ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม บริการวิชาชีพชั้นสูง และสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปรับปรุงถ่ายทอดและพัฒนาเทคโนโลยี ทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม ทั้งมีส่วนร่วมในการจัดการ การบำรุงรักษา การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลและยั่งยืน เพื่อความเจริญก้าวหน้ามั่นคง และความยั่งยืนของปวงชนต่อไป และในปีที่ผ่านมา เราได้สร้างสรรค์กิจกรรมดีและผลงานเด่น เพื่อให้สอดรับกับพันธกิจหลักของคณะในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านการสอน ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ใช้สื่อการสอนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้ทักษะและประสบการณ์ โดยเน้นผู้เรียนคือหัวใจ สร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ๆ ที่ให้ประโยชน์และคุณธรรมสู่สังคม ด้านการวิจัย ผลิตและเผยแพร่ผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ และเป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นและสังคม โดยมุ่งเน้นการวิจัยแบบมีส่วนร่วม ระหว่างกลุ่มอาจารย์ นักศึกษา และบุคลากรในท้องถิ่น เพื่อสร้างองค์ความรู้ทางวิชาการ วิชาชีพ ตลอดจนแก้ปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นไปพร้อมกัน ด้านการบริการวิชาการ ได้จัดโครงการเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพ ให้เกิดประโยชน์กับบุคลากรและองค์กรในท้องถิ่น โดยคณะวิทยาการจัดการได้ให้บริการวิชาการอย่างต่อเนื่อง ด้านการสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คณะวิทยาการจัดการได้สร้างสรรค์โครงการหรือกิจกรรม ตลอดจนมีส่วนร่วมในการสืบสานโครงการตามพระราชดำริ ทั้งในระดับคณะ มหาวิทยาลัยและท้องถิ่น ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ทั้งในระดับท้องถิ่นและสากล โดยให้อาจารย์ นักศึกษา และบุคลากรฝ่ายสนับสนุน ได้เข้ามีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ด้านการผลิตบัณฑิตสู่วิชาชีพ คณะวิทยาการจัดการได้เตรียมความพร้อมให้กับบัณฑิตก่อนฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพ ฝึกประสบการณ์วิชาชีพอย่างมีคุณภาพ ออกนิเทศงานนักศึกษา และพัฒนาระบบการฝึกประสบการณ์ทางวิชาชีพ ตลอดทั้งทำการวิจัยติดตามผลความพึงพอใจของผู้ประกอบการเป็นประจำทุกปี และพัฒนาหลักสูตรให้สอดรับกับความต้องการของผู้เรียนและตลาดแรงงาน ร่วมสานต่อนโยบายและพันธกิจกับเข็มทิศการพัฒนาสู่อนาคต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นโยบายการบริหารงานคณะของผู้บริหารจากรุ่นสู่รุ่นตามหกพันธกิจหลัก ยังคงเน้นการพัฒนาคุณภาพและสร้างมาตรฐานของคณะให้เป็นที่ยอมรับของท้องถิ่นและสังคมต่อไป ดังนั้น คณะผู้บริหารรุ่นปัจจุบัน นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์มานีชูเอียด คณบดีคณะวิทยาการจัดการคนปัจจุบัน จึงได้ร่วมสร้างและสานต่อนโยบาย พันธกิจหลักของคณะ โดยต่อยอดความคิดและชี้ทิศทางของการพัฒนาคณะให้ก้าวไปสู่อนาคต ด้วยวิสัยทัศน์ใหม่ที่ว่า มุ่งการผลิตบัณฑิตให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีคุณลักษณะและคุณภาพ ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน สร้างผลงานการวิจัยที่มีคุณภาพ พัฒนาการเรียนการสอน สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง ให้บริการวิชาการแก่ท้องถิ่น และพัฒนาองค์กร ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ที่มีการบริหารจัดการที่ดี เป็นอันดับสองของมหาวิทยาลัยในเขตภาคเหนือตอนล่าง นี่คือทิศทางของอนาคต ที่เรา คณะวิทยาการจัดการ พร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ทางปัญญาวิชาชีพสู่สังคม